อาถรรพ์หุบเขาพยัคฆ์สมิง ตอนที่สาม เสียงครวญครางจากอดีต หมอผีเฒ่า และกำแพงแห่งความรู้สึกผิด พรานไพรจมดิ่งเข้าสู่เขตสุสานวิญญาณอย่างแท้จริง พื้นที่นี้ไม่ใช่แค่ภูมิประเทศ แต่เป็นภาพฉายความทรงจำที่ถูกทรมาน ของเหยื่อนับพันที่ถูกกักขังไว้ในพันธนาการทางพลังงาน ต้นไม้ที่นี่มีรูปร่างคล้ายแขนขาที่ยื่นออกมาอย่างสิ้นหวัง เปลือกไม้เป็นสีดำที่เปียกชื้น ราวกับถูกเคลือบด้วยเหงื่อแห่งความกลัว เสียงครวญครางของวิญญาณที่นี่ไม่ได้ดังจากภายนอก แต่ดังอยู่ในกระแสเลือดและกระดูกของพรานไพร มันเป็นเสียงถ่ายทอดความบ้าคลั่ง และความรู้สึกผิด ที่พวกเขาถูกบังคับให้แบกรับ พรานไพรสัมผัสได้ว่า วิญญาณเหล่านี้อยากจะร้องขอความเมตตา แต่ถูกพลังงานมืดของหมอผีเฒ่า บิดเบือนให้กลายเป็นเสียงสาปแช่งแทน เขาใช้พิธีกรรมโบราณ โดยวางเครื่องรางหยกและรากไม้ศักดิ์สิทธิ์ไว้รอบตัว เพื่อสร้างเขตแดนป้องกันทางจิตวิญญาณ เขาไม่ได้สวดบทขับไล่ แต่สวดบทแห่งการยอมรับ เพื่อสร้างความเชื่อใจกับวิญญาณ พรานไพร โอ้ วิญญาณผู้ถูกล่ามโซ่ จงเปิดเผยพันธนาการของเจ้า ข้ามาเพื่อเคารพการมีอยู่ของเจ้า จงให้ข้ารู้จักโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นนั้น มันถูกสร้างด้วยความแค้น หรือด้วยความรักที่ถูกหักหลัง หมอผีเฒ่าปรากฏตัวจากเงาที่หนาแน่นที่สุด ร่างของเขามิได้คงที่ แต่สั่นไหวด้วยพลังงานความแค้น ร่างกายถูกพันรอบด้วยเถาวัลย์ที่มีผิวหนังและกระดูกที่ส่งเสียงกรอบแกรบของเหยื่อที่ตายไปโดนประดับอยู่ ใบหน้าของเขาถูกปกคลุมด้วยรอยสักอาถรรพ์ที่ดูเหมือนจะกำลังกัดกินเนื้อของเขาเอง หมอผีเฒ่า เจ้าพราน เจ้าผู้โอ้อวดในความบริสุทธิ์ เจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร เพื่อรักษาสมดุล เจ้าเข้าใจสมดุลผิดไปแล้ว สมดุลที่แท้จริงคือการทำลาย ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต เจ้าจะมาสอนเรื่องความเมตตาในดินแดนที่เจ้าเองก็เคยทอดทิ้งมันไปงั้นหรือ หมอผีเฒ่าไม่ได้โจมตีด้วยกำลังกาย แต่ปล่อยภาพหลอนที่ซับซ้อนและน่าเชื่อถือที่สุดเข้ามาโจมตีพรานไพร หมอผีเริ่มปล่อยหลอนของพรานไพรในวัยหนุ่มที่ละทิ้งความศรัทธาในกฎแห่งป่า เพื่อความรักที่ต้องใช้พลังอาถรรพ์เข้าช่วย และภาพคู่รักคนนั้นเป็นคนที่พรานไพรไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้ นั่นคือบาดแผลที่แท้จริง ภาพหลอนต่อมาคือ ภาพที่พรานไพรทรยศต่อเพื่อนพราน โดยการทิ้งพวกเขาให้ตายเพียงเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง และภาพว่า ไกรคือเพื่อนคนนั้นที่เขาทอดทิ้ง เป็นการบิดเบือนความจริงของไกร ภาพหลอนที่สามคือ ภาพที่วนาเทพและศิลาแก้วเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมมนุษย์เท่านั้น ความดีไม่มีอยู่จริง มีแต่การควบคุมเท่านั้น พรานไพรปิดตาลงอย่างรวดเร็ว เขารู้ว่าการมองภาพหลอนจะทำให้เขาจมดิ่ง เขาเข้าสู่สภาวะสมาธิ สร้างกำแพงจิตวิญญาณ โดยใช้พลังสมาธิและยอมรับความผิดในอดีตที่ปรากฏในภาพหลอนทั้งหมดออกมาอย่างชัดเจนและจริงใจ พรานไพร ข้ายอมรับ ข้ายอมรับว่าข้าเคยละทิ้งอุดมคติ เพราะความรัก ข้ายอมรับความเจ็บปวดที่ไม่สามารถช่วยเหลือผู้ที่ข้ารักได้ แต่ความผิดพลาดของข้าไม่ใช่เหตุผลที่จะทำลายผู้อื่น อำนาจของเจ้าคือการบิดเบือนความจริงใจและความรู้สึกผิด เจ้าใช้ไกรเป็นเครื่องมือเพื่อสังเวยวิญญาณที่น่าสงสารเหล่านี้ เจ้ากลัวความจริงที่ว่าความดีมีอยู่จริง เจ้าจึงพยายามบิดเบือนมันให้กลายเป็นความโลภ ความรู้สึกผิดไม่ใช่โซ่ตรวน มันคือทางไปสู่การไถ่บาป และข้าจะใช้มันเพื่อปลดปล่อยผู้ที่ถูกพันธนาการ หมอผีเฒ่ากรีดร้องด้วยความโกรธและความเจ็บปวดที่ไม่สามารถทะลุผ่านการยอมรับความบกพร่องของตนเองของพรานไพรได้ พลังงานของเขาเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง วิญญาณที่ถูกกักขังเริ่มแสดงความวุ่นวายและขัดขืน หมอผีเฒ่า หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าทำลายการควบคุมของข้า พรานไพรมองเห็นรอยร้าวในพันธนาการของวิญญาณเหล่านั้น เขาใช้มีดพระและเครื่องรางห่วงโซ่แห่งชีวิต เปิดช่องทางอย่างรวดเร็วที่สุดเพื่อไปยังลำธารแห่งการฟื้นคืน โดยตระหนักว่าเขาต้องรักษาไกลก่อนที่จะทำลายหมอผีเฒ่า เพราะการทำลายหมอผีเฒ่าตอนนี้ อาจทำให้วิญญาณที่ถูกกักขังระเบิดออกมา